ข่าวดีในวันพรุ่งนี้ของคุณคือเรื่องอะไรคะ ข่าวดีของคุณในวันพรุ่งนี้คือเรื่องอะไร ห้าเหรียญ ห้าถ้วย โอ้โห ขออีกหนึ่งใบนะคะ โอ้โห เดอะซัน ข่าวดีในวันพรุ่งนี้ของคุณนะคะ ห้าเหรียญ ห้าถ้วย แล้วก็ราชาถือไม้เท้า และเดอะซัน เป็นข่าวดีมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าตอนนี้คุณกำลังเผชิญกับเรื่องอะไรอยู่ ไม่ว่าจะเป็น ความคิดไอเดีย หรือว่าแม้แต่ความกังวลในเรื่องเงิน เรื่องความรัก หรือในเรื่องงานนะคะ มาทุกเรื่องเลยนะเนี่ยในคลิปนี้นะคะ ไม่ว่ายังไงก็แล้วแต่ค่ะ ขอให้คุณเชื่อมั่น ขอให้คุณทำใจให้สบายสบาย ขอให้คุณอย่ายึดติดอะไรก็แล้วแต่นะคะ แล้วก็เนี่ยขอให้คุณมีความสุขในปัจจุบัน และขอให้คุณทำสิ่งนั้นให้ดีที่สุด ทำหน้าที่ให้ดีที่สุด ทำสิ่งที่อยู่ปัจจุบัน ทำสิ่งที่อยู่ตรงหน้าของคุณณเวลานี้นะคะ มีหน้าที่อะไรก็ทำไป มีสิ่งใดให้ทำก็ทำไปนะคะ แล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันจะลงตัวเองค่ะ เนี่ยห้าเหรียญห้าถ้วยคุณกำลังจะได้ปลดเปลื้องภาระหนี้สินไม่มากก็น้อยนะคะ แล้วแต่กำลังบุญของแต่ละคน แล้วก็คุณกำลังจะได้ยกภูเขาออกจากอกค่ะ คุณกำลังจะได้คลี่คลายเรื่องที่คุณกังวล หรืออุปสรรคปัญหาที่คุณกำลังเผชิญอยู่เนาะ จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือคุณโดยเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่ที่เขา เอ่อ เขาเรียกว่ามีอำนาจเหนือคุณนะคะ อาจจะเป็นคนที่มีบารมีมากเนี่ย ผู้ชายคนนี้มากับเดอะซันนะคะ เป็นคนที่มีอำนาจ มีบารมีนะคะ มียศมีตำแหน่งที่มันมันใหญ่กว่าคุณอะที่มันยิ่งใหญ่กว่าคุณ มันเหนือกว่าคุณ มาช่วยปลดเปลื้องภาระ หรือว่ามาให้โอกาส มาให้งานก็ได้ หรือมาให้คำปรึกษา มาให้แสงสว่างกับชีวิตคุณก็ได้ค่ะ เดอะซันเนี่ย สิ่งที่คุณเผชิญอยู่นะคะ มันกำลังจะจบลงค่ะ หรือว่าในบางคนอาจจะเป็นทุเลาเบาบาง คือมันดีขึ้น มันคล่องตัวขึ้น มัน มันมีที่ปรึกษา มันมีหนทาง มันมีแสงสว่างนะคะ คุณจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ชีวิตคุณจะสดใสมากๆนะคะ และถ้าคุณมีปัญหาอะไรหรือมีอุปสรรคที่ต้องแก้ไขต้องคิดนะคะ ถ้าคุณไม่มีใคร ขอให้คุณมองคนที่เขาเป็นผู้หลักผู้ใหญ่แล้วก็ที่จะสามารถชี้แนะนำทางให้คำแนะนำคุณได้ คุณจะได้พบทางออกค่ะ คุณจะได้ออกจากปัญหานั้น คุณจะแก้ไขทุกสิ่งทุกอย่างได้นะ เพราะเดอะซันน่ะ ไม่ว่าจะเจออะไรมา คุณสามารถเอาชนะได้ คุณสามารถจัดการได้ คุณสามารถผ่านพ้นได้ค่ะ คุณจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ อารมณ์ใหม่ๆ ชีวิตที่สดใส ชีวิตที่เหมือนเกิดใหม่อะ บางคนเหมือนตายแล้วเกิดใหม่เลยนะคะ มันขนาดนั้นเลย ดูจากห้าเหรียญห้าถ้วยนะ มันเป็นพลังงานที่แบบท้อแท้สิ้นหวัง ชีวิตคุณกำลังจะพลิกฟื้นค่ะ จากร้ายกลายเป็นดี จากดีจะยิ่งดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ ใครที่ทำอะไรจะประสบความสำเร็จค่ะ ใครที่รอรับข่าวดี คุณจะได้รับข่าวดีค่ะ ช่วงชีวิตช่วงนี้คุณสดใสมากๆนะคะ ทำอะไรก็จะสำเร็จ ทำอะไรก็มีแต่คนสนับสนุน ทำอะไรก็ดูมีชื่อเสียงไปหมดนะคะ ขยับตัวอะไรก็ดูเป็นซุปเปอร์สตาร์นะคะ The Sun นะคือความเปล่งประกาย ความมีออร่านะคะ ดวงดาวรุ่งพุ่งแรงมากๆ ทำสิ่งใดก็จะสำเร็จ หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะคะ มีอุปสรรคปัญหาใดคุณก็จะผ่านแบบฉลุยนะคะ เชื่อมั่นในตัวเองค่ะ ศรัทธาในตัวเอง ทำวันนี้ให้ดีที่สุด ทำหน้าที่ของตัวเองณปัจจุบันให้ดีที่สุด แล้วก็มีความสุขในทุกๆวัน รักษาพลังใจ รักษาพลังงานดีๆ บวกๆไว้แบบ The Sun แบบแสงพระอาทิตย์เลยนะคะ แล้วทุกอย่างในชีวิตคุณจะราบรื่นมากๆ ไม่ว่าคุณจะเจออะไรมานะคะ ชีวิตคุณจะได้เริ่มต้นใหม่ จะสดใสยิ่งกว่าเดิมค่ะ ทุกปัญหามีทางออก ทุกปัญหามีทางแก้ไขนะคะ ขอให้คุณน้อมรับพลังงานดีๆนี้นะคะ พลังงาน The Sun ในวันจันทร์เนาะ ขอให้คุณมีความสุขสดใส คิดอะไรสมปรารถนานะคะ คิดเงินได้เงิน คิดทองได้ทอง คิดถึงคนที่ดีๆ ก็จะขอให้ได้รับสิ่งที่ดีๆ คนดีๆนะคะ สวัสดีค่ะ